มาอายุยืนก็เรียกว่าเพิ่มปริมาณคนสูงอายุมากขึ้น รัฐบาลจะเอาไปเลี้ยงก็ไม่ไหว และก็คิดว่าต้องหาวิธีใหม่ คือให้เขาเลี้ยงกันเอง ให้ลูกหลานช่วยกันเลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ ก็เลยจัดเรื่องปีคนแก่ขึ้น เรียกว่าปีคนแก่ ปีของเด็ก ปีของคนนั่นของคนนี้คนพิการนี่ก็มีปีเหมือนกัน ปีคนพิการปีเด็กสากล แล้วก็ปีผู้เฒ่าผู้แก่ก็จัดขึ้นอย่างนั้น ก็ไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อจะให้ผู้ผู้ยังไม่แก่ทั้งหลาย ได้เอาใจใส่ต่อผู้เฒ่าผู้แก่ เพื่อให้ท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขบ้างตามสมควรแก่ฐานะ ความจริงเรื่องอย่างนี้ในเอเชียเรา หรือว่าในประเทศไทยเรานั้นไม่ค่อยมีปัญหาอะไร